ท่านผู้ชมและเมื่อเราซูมลงมาตรงนี้เราจะพบกับสิ่งแปลกๆที่เราแทบมองไม่เห็นนะครับนั่นก็คือเครื่องบินมันล่องหนอยู่ไว้ท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมวันนี้นะครับพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับเจอกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับทุกๆวันอาทิตย์ตอนบ่ายๆนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับเราจะเอาพิกัดที่ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์กันไว้ในคลิปที่แล้วเนี่ยมานำเที่ยวรอบโลกโดยใช้ Google Earth Google Map อะไรแบบนี้นะครับใครมีพิกัดที่น่าสนใจก็สามารถนำมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไว้ด้วยว่าจะพาไปดูอะไรนะครับเมื่อเราพร้อมแล้วเรามาท่องเที่ยวกันเลยดีกว่านะครับพิกัดแรกในวันนี้นะครับจากคุณเบคอนฮอปปี้นะครับบอกว่าเครื่องบินล่องหนผมไม่รู้ว่าพี่เคยทำไปหรือเปล่าให้ได้พิกัดรอบโลกแน่นอนว่าพิกัดนี้ยังไม่เคยทำนะครับพิกัดนี้น่าสนใจมากๆเมื่อเรากดไปที่พิกัดนี้นะครับเราจะพบกับสนามบินที่เต็มไปด้วยเครื่องบินเหมือนเป็นเครื่องบินรบด้วยนะท่านผู้ชมและเมื่อเราซูมลงมาตรงนี้เราจะพบกับสิ่งแปลกๆที่เราแทบมองไม่เห็นนะครับนั่นก็คือเครื่องบินมันล่องหนอยู่ไว้ท่านผู้ชมดูดิมีแค่ภาพ สาม ดี ของเครื่องบินแต่ไม่มีเครื่องบินนี่อาจจะเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายเครื่องบินที่กำลังใช้ฟังก์ชันล่องหนอยู่จริงๆก็ได้นะครับด้านข้างเนี่ยก็เป็นเครื่องบินทรงทรงธรรมดานะแต่ด้านนี้เป็นเครื่องบินที่เหมือนจะแบบว่าถ่ายลงมาเนี่ยจะสามารถสแกนหาสาภาพว่ามันมีตัวตนได้แต่ว่ามันดันไม่มี texture เหมือนกำลังโปร่งแสงอยู่อะไรแบบนี้นะครับเรามาดูกันว่าที่นี่คือที่ไหนนะที่นี่คือสหรัฐอเมริกาในเท็กซัสนะครับรู้สึกว่าจะเป็นแบบสนามบินแบบว่าเครื่องบินรบเนี่ยนะเราสามารถ Street View ตรงไหนได้บ้างสังเกตในกองทัพเนี่ยเราไม่สามารถ Street View ได้เลยนะครับน่าจะเป็นสนามบินของกองทัพด้วยนะครับยิ่งน่าขนลุกเข้าไปกันใหญ่มีรูปภาพอยู่สี่สิบเอ็ดรูปนะครับคือเครื่องบินล้วนๆเลยนี่มีเครื่องบินแบบนี้ด้วยนะครับเต็มไปหมดเลยเนาะซึ่งถ้าเกิดเราจะวิเคราะห์กันดูดีๆเนี่ยนะครับว่าไอ้เจ้าพิกัดนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราก็อาจจะพอที่จะคาดเดากันได้นะครับคิดว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดของภาพ สาม ดี ใน Google Map ก็ได้นะครับเหมือนมันภาพ สาม ดี ที่ไม่มี texture texture คืออะไร texture คือภาพพื้นผิวนะครับการที่จะเป็นเครื่องบิน สาม ดี แบบนี้ได้นะครับมันต้องมี texture คือภาพที่เป็นเครื่องบินนะครับถ้าเกิดเราเอาภาพเครื่องบินนี้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับมันก็จะเป็นเครื่องบินเหมือนกันนะครับแต่มันดันเคยมีเครื่องบินจอดอยู่นะครับแต่มันดันไม่มีภาพที่มันจอดอยู่อาจจะเกิดการแบบเคลื่อนย้ายกันทันโดยที่ภาพมันตามไม่ทันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นเครื่องบินล่องหนจริงๆก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเทคโนโลยีนะครับที่อื่นมีอีกไหมอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับมีแต่ร่องรอยนะครับเครื่องบินก็น่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันหมดเลยนะรุ่นเดียวกันหมดเลยครับเต็มไปหมดเลยนะฮะอู้ เฮ้ยนี่มันไอ้นี่นี่นะเครื่องบินขนส่งที่ลำใหญ่ๆอ่ะนะครับโอ้โหจอเต็มลานไปหมดเลยนะครับเป็นภาพ สาม ดี ด้วยนะธรรมดาที่ไหน โอเคนะผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้สำหรับเครื่องบินล่องหนนะครับน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับบอกว่าสะพานข้ามคลองอันเดียวกับฉากในโฟคิงครับฉากที่บิลลี่ดาลูแปงเจอกับพวกกนกอาชีวะครับและทั้งสองฝ่ายได้วิ่งใส่กันคือสะพานแห่งนี้ใช่ไหมเราไปดูกัน สำหรับพิกัดนะครับที่เราจะไปดูพิกัดนี้นะครับเมื่อเราใส่พิกัดมานะครับมันจะถูกวาร์ปมาที่กรุงเทพมหานครนะครับในสะพานนะครับวัดปากน้ำนะครับซึ่งเป็น location ถ่ายโฟคิงนะครับนี่กระโดดไปปั๊บถ้าท่านผู้ชมดูโฟคิงจำกันได้นะมันจะมีสะพานหนึ่งก็คือสะพานนี้ นะครับสะพานนี้นะครับก็จะมีฉากที่อ่าอยู่ในเรื่องนั้นนะครับสะพานขาดโหภาพถ่ายมันผิดพลาดนะครับ เราต้องหาจุดที่เราสามารถลงไปเห็นได้มีไหมปึ๊บนี่ไงบนสะพานนะครับ นี่นะครับก็เป็นสะพานหนึ่งที่โบราณแล้วก็ดูสวยมากๆเลยนะมองไปไกลๆก็จะเห็นพระใหญ่นั่นไงนะครับ อู้นี่คือวัดปากน้ำภาษีเจริญใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับเหมือนเคยมาดูแล้ว มาดูพระองค์ใหญ่นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้เคยมาดูนี่นี่ โอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมาจากคุณ อาร์ เอ็ม อาร์ Tempest นะครับบอกว่า พี่ต้องลงที่รถสีแดงครับถึงจะเห็นมันคือถนนที่ตกลงไปที่นรกแฮชแท็กพิกัดนรกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กขอคลิปแฮชแท็กขอไฮไลท์นะครับในส่วนของพิกัดนี้นะครับเท่าที่ผมลองไปดูมาเนี่ยนะครับมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเมื่อเราซูมไปเนี่ยเราจะเห็นรถคันสีแดงที่อยู่ตรงนั้นเห็นไหมแล้วเราก็โดนลงไปนะครับตอนแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นอะไรไงผมก็แบบตอนที่ผมมาดูนะคือแบบเอ้ยน้องเขาส่งพิกัดอะไรมาวะไม่เห็นจะมีอะไรเลยเออจะกำลังจะบอกเออวิวสวยดีอะไรแบบนี้จนกระทั่งนี่ครับผมได้มองลงไปข้างล่าง จะได้เห็นเส้นทางลับสู่นรกฮะ นี่น่าสนใจมากๆนะครับดูดิมันมีเส้นทางหนึ่งที่มันติดตามรถนี้ไปตลอดเลยนะครับคือเส้นทางสู่นรกก็คือลงไปด้านล่างเลยนะครับ <laughs> น่าสนใจมากนะครับแต่เราก็น่าจะพอคาดเดากันได้ว่ามันเป็นเพียงแค่ความผิดพลาดของแบบ อ่า Street View เท่านั้นนะแต่ว่ามันน่าสนใจมากเลยนี่อาจจะเป็นทางสู่นรกของจริงก็ได้อาจจะเป็นภาพจากอีมิติหนึ่งนะครับอยากจะดูหนังไซไฟข้ามมิติอะไรแบบนี้เลยนะครับที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่ไอร์แลนด์นะครับอยู่ตรงส่วนนี้ของโลกเลยนะครับนี่บนเกาะตรงนี้ น่าสนใจมากๆเลยเนาะโอเคท่านผู้ชมเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ วาย บี Studio บี เค Brand นะครับบอกว่าพี่ครับพาไปดูหน่อยโลกของเรามีมือโผล่ออกมาครับอยู่ในประเทศชิลีให้ทายไปรถตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กอยากออกคลิปนะครับเราก็ ก๊อปพิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ไปดูกันเลย ในส่วนของพิกัดนี้นะครับเมื่อเรานะครับซูมลงไปนะครับเราจะพบกับ อะไรแปลกๆครับนี่ฮะ เราจะพบกับมือยักษ์ที่โผล่ออกมาจากทรายนะครับ ต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆดูดิ หรือนี่จะเป็นทริงนะครับทิงใครรู้จักทิงบ้างทิงในเวนเดย์นะครับในแบบว่าครอบครัวดำมันจะมีทิงนะครับนี่อาจจะเป็นบรรพบุรุษของทิงก็ได้นะครับที่ที่มีแต่มืออะไรแบบนี้แล้วโผล่มาจากทรายนะครับคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่าแลนด์มาร์คประติมากรรมให้มาถ่ายรูปอะไรกันแบบนี้นะเราสามารถย้อนเวลาได้ด้วยนี่คือปีสองพันสิบสองนะครับ นี่คือปีสองพันสิบห้านะครับมือก็ยังเหมือนเดิมเลยครับนะครับถ้าเกิดเราลองแบบว่าไปที่ถนนเราจะมองเห็นไหม ดูสิ ปุ๊บเราจะมองเห็นมือไหม โอ้โหไกลมากนึกว่าเอ่อแบบยอดเขาอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนั้นมองแทบไม่ออกเลยนะครับ แต่มันอาจจะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอะดูดิมีคนมาถ่ายรูปหรือเปล่าอะ เราต้องหาดินี่นี่น่าจะมีคนมาถ่ายรูปตรงนี้เยอะ อู้ห้าพันกว่ารูปแสดงมีคนมาเยี่ยมเยือนที่นี่บ่อยมากตกก็คือยังหลอนนะครับ อู้นี่นี่มีคนมาเยี่ยมเยือนที่นี่นี่มีเงาด้วยนะครับก็มีคนไปกางเต็นท์เลยเนาะโหจริงจังจัดเลยเนี่ยอู้นะครับน่าสนใจไอ้นี่นี่มีมือมามือกับมือนะครับทริงทริงน่าสนใจนะครับนี่มันดังเหมือนกันนะคนมาเที่ยวมันเยอะเหมือนกันนะไม่รู้มือใครเหมือนกันนะแต่ใหญ่มากเลยอ่ะนี่นี่นี่โอ้โอเคท่านผู้ชม จากนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครรู้ว่าความเป็นมาของไอ้มือนี้ที่มันมีความสำคัญขนาดไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้ถ้าเกิดมันมีความสำคัญนะหรือเป็นอะไรมาธรรมดาก็อาจจะไม่มีอะไรที่น่าลึกลับอะไรก็ได้นะโอเคท่านผู้ชมเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดสุดท้ายของวันนี้ครับจากคุณโชกุนสุทธินะครับบอกว่าพี่ครับผมเจออักษร F และ O ในบ้านแฮชแท็กอ่านหน่อยครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับสำหรับ พิกัดนี้นะครับก็มีหนึ่งอย่างที่ น่าสนใจมากๆเพราะว่าในบ้านหลังนี้นะครับ เมื่อเราใช้ Street View ก็โดดลงไปนะครับเราจะพบกับตัวอักษรนะครับ O และ F นะครับที่มันกำลังเข้าบ้าน นะท่านผู้ชมเข้าบ้านไม่รู้ว่ามันมีชีวิตจริงๆหรือเปล่านี่ O กับ F นะครับพาทัวร์อสังหานะครับนี่เหมือนจะเป็นการรีวิวบ้านนะครับ F ไปไหน F หายเดี๋ยวแต่ O นี่นะครับโอ้เหมือนผมเห็นไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ O กับ F อะไรแบบนี้มันเป็นตัวอักษรที่อยู่ในเกม Roblox ใช่ปะแล้วมันให้เราตามหาใช่ไหมตามหาตัวอักษรใน map อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้เขาทำมาแบบว่าเป็น Street View สาม ดี ไง เป็น O กับ F บาร์เข้าบ้านอะไรแบบนี้นะครับ โอเคท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับการเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกโดยใช้ Google Map Google Earth แบบนี้ใครมีพิกัดอะไรที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับของใครน่าสนใจก็จะได้รับเลือกในการนำเที่ยวในสัปดาห์หน้าต่อไปชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันไป อี พี หน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมวันนี้ผมMalakaiCatGameขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับ